กระเพาะหมู รสดี พริกไทย ซีอิ๊วขาวนิดนึง หมักหมูให้มีรสชาติ โจ๊กกระเพาะหมูเราพร้อมแล้ว แล้วเครื่องปรุงล่ะ พร้อมหรือยังคะ มีขิง มีต้นหอม มีต้นหอมผักชีขึ้นช่าย พริกไทยดำ น้ำส้มสายชู น้ำตาล กระเทียมเจียว พริกป่นนะ อันนี้อาจจะเติมซีอิ๊วขาว หรือน้ำปลา เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ เพราะว่าในตอนที่เราปรุงอ่ะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว โดยเฉพาะหมูบดเนี่ย ก็จะมีซีอิ๊วขาว พริกไทยดำ รสดีนิดนึงอยู่แล้วนะคะ ลงมือปรุงกันเลย ปาริดาเนี่ย ไม่ว่าจะกินข้าวต้มหรือกินโจ๊ก จะใส่น้ำตาล น้ำส้มสายชู พริกป่น อุ้ยกระเทียมเจียว กาดเย็น จะแข็งไปแล้วนะแล้วก็ใส่ใบผัก แต่คิดว่าน่าจะจืดแหละ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงโอ้หอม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  หอมใบขึ้นช่าย หอมขิง หอม ทุกสิ่งทุกอย่าง หอมกระเทียมเจียว จืดนิดนึง ไม่เยอะไม่นิดแต่จืดเยอะ เพราะเรากลัวเค็ม หมูก้อนเนี่ย ปาริดาใช้หมูติดมันนะคะ จะนุ่ม อร่อยอีกแล้ว แล้วเราก็ได้ โจ๊กหมูจานยักษ์ ตอนแรกปาริดาคิดว่ากระเพาะหมูเนี่ยจะแพง ไม่แพงเนาะ เพราะเราเห็นแบบ ภัตตาคารอาหารเหลาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีกระเพาะหมู โลละ ประมาณ100อะหรือไม่ก็ร้อยนิดๆปาริดาซื้อมา กระเพาะเดียว40กว่าบาท อยากจะบอกราคา โดยเฉพาะราคาถูกๆเนี่ย อยากจะให้ เพื่อนๆไปเลือกซื้อมาทานเนี่ยให้มองมันบ้าง มันเป็นของอร่อยนะคะ ส่วนที่แพงที่สุดของหมูน่าจะเป็นหมูสามชั้นอะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม Thanks so much. Bye bye.